สวัสดีครับวันนี้ก็เรามาคุยกันเรื่องของการเซ่นไหว้บรรพบุรุษต่อเลยนะครับ เมื่อเราเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะครับวางเรียบร้อยนะครับตามตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วก็เรียบร้อยนะครับทุกคนก็มานั่งนะครับเรียงต่อๆกันเลยนะครับผู้ใหญ่ก็อยู่ด้านหน้าเจ้าของบ้านอยู่ด้านหน้านะครับก็ทำการจุดธูปเทียนในพระในพานบูชานะครับแล้วก็ยกขึ้นเชื้อเชิญบรรพบุรุษเรานะครับที่ล่วงลับไปแล้วนะครับโดยบอกว่าข้าพเจ้าทั้งหลายในฐานะลูกหลานทายาทของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณทวดเราก็เอ่ยชื่อไปนะครับว่าอันนี้คือเราเป็นลูกหลานของใครแล้วก็ขออนุญาต เชิญบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วมีรายนามดังต่อไปนี้ก็เชิญมาให้ครบเลยนะครับข้าพเจ้าทั้งหลายขออนุญาตขอให้ท่านมาเป็นประธานช่วยเชื้อเชิญบรรพบุรุษนะทั้งสิบหกตระกูลทั้งห้าชนชั้น ทั้ง เจ็ดชั่วโคตรนะทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายลูกหลานทั้งหลายขออนุญาตทำการเซ่นไหว้เพื่อขอลาภขอพรประจำปีนะขอให้ชักชวนกันมาให้ครบถ้วนทุกหมู่เหล่าทุกหมู่ญาติทุกบรรพบุรุษของเรานะขออานิสงส์ของการเซ่นไหว้นี้ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายอยู่ดีมีสุขมีกินมีใช้อยู่สุขสบายมีลาภมีพรถึงลูกถึงหลานทุกผู้ทุกนามเทินเนี่ยแล้วก็วางผ่านลงเสร็จแล้วก็จุดธูปเทียนในเครื่องสำรับนะครับเปิดเหล้าเปิดน้ำเปลี่ยน ทางทางลินให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เชื้อเชิญท่านกินข้าวกินน้ำก็บอกว่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอ เชิญชวน บรรพบุรุษทุกผู้ทุกนามให้ทำการบ้วนปากล้างมือชักชวนกันกินข้าวเครื่องสำรับทั้งหลายที่ประดับตกแต่งตั้งไว้พร้อมสัตว์เป็นสัตว์เป็นส่วนขอให้รับขอให้อนุโมทนาขอให้ อิ่มหนำสำราญขอให้มีความสุขทุกผู้ทุกนามเทินนะอันนี้ก็บอกเรียบร้อยก็กล่าวคำถวายนะครับก็อิมังสูปะภาชนะสัมปันนังสารีนังโภชนานังอุทกังวลังมาตาปิตาจะยาตกาปูเชมิแล้วก็กราบ นะครับสามครั้งนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำการไหว้บรรพบุรุษเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอพรเสร็จนะครับการไหว้บรรพบุรุษก็ไม่ได้มีความยุ่งยากแต่ประการใดนะครับก็ขอให้เราเรียนรู้กันไปนะครับใครที่จำข้อความอะไรพวกนี้คำพูดไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับ ก็ค่อยติดต่อมาว่าอยากได้หนังสือเกี่ยวกับอาการเซ่นไหว้บรรพบุรุษนะครับแบบแผนการจัดอะไรพวกนี้มีให้ครบหมดนะครับอันนี้ก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อที่จะแนะนำผู้ที่สนใจนะครับเรื่องของการเซ่นไหว้บรรพบุรุษนะครับ ฝั่งที่เป็น คนไทยนะครับคนไทยสัญชาติไทยเชื้อชาติไทยนะครับส่วนคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากจบของฝั่งคนไทยเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะทำเป็นคลิปของฝั่งคนไทยเชื้อสายจีนให้ด้วยนะครับครับโอเคครับฝากไว้สำหรับผู้ที่สนใจสวัสดีครับ